หนีพี่หมื่นไปเที่ยวจ้า หนีพี่หมื่นโอ้ไม่หนาวเท่าไหร่นี่นะ แต่ก็เอาไปด้วย เพื่อขากลับ ไปเที่ยวกันจ้า หนีพี่หมื่นไปเที่ยว เดินเข้าไปในหมู่บ้านอีกเพื่อนๆเหลือเวลาอีก10 นาทีไปรีบเดิน ไม่หนาวเท่าไหร่นี่นะ ผักกุ่มออกแล้วเพื่อนๆนี่เขียว เต็มต้นเลย เนาะ ดอกนี้เริ่มเหี่ยวแล้วนี่ ดารารัก นี่รั้วบ้านไป นี่ผักกุ่มนี่ ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกเพื่อนเขาที่เล่นกีฬาด้วยกันแหละเขาย้ายบ้านใหม่ไปอยู่ เขาขายบ้านในนี้แม่เขาเสียแล้วเขาก็ขายบ้านแล้วเขาก็ไปอยู่ในอำเภอ แล้วเขาก็ยังมาเล่นกีฬาในนี้นะ เขาก็เลยชวนไปกินข้าวบ้านเขาวันก่อนก็ไปอีกเพื่อนอีก เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็ไป เพื่อนอีกคนหนึ่งอันนั้นเขาย้ายไปแต่เขาไม่ได้มา เล่นนะไม่ได้มาเล่นกีฬาหรอกเขาก็ชวน ไปเล่นบ้านเขาวันก่อน โอ้ Wahnsinn hier. Wahnsinn.
Das sind die bunten.
Oder dasselbe, wo die einmal gelb und einmal weiß.
Ja, Ja.
Ja. Aber auch schön hier.
Ja.
Ist. Aber weiß ich nicht, ob sie nochmal durchkommen. Aber die können ja kaum schlecht bis dort nicht fahren. Dann von,
In Emmerich.
Das ist ja schon von hier, von uns bis dort runter 1300 Kilometer. Ist aber nicht gestern durchgefahren. Ne?
Gestern?
Gestern von früh um 8 Uhr bis abends um 9 Uhr.
War der nochmal da bei euch jetzt?
Bloß über Nacht.
Bloß über Nacht.
Wir sollten eigentlich zu Ostern jetzt zur Taufe. Der Thomas sei Kleiner.
Und warum macht er das nicht?
Wir sind jetzt am Sonnabend deswegen aus Gründen. Die Autoschlangen und so. Nee.
Ach Leute.
Sonnabends fährt da keiner, oder sonntags, die fahren alle am Donnerstag und dann sind nächste Woche in Sachsen Ferien, da kommt doch keiner wieder, die sind alle an der Ostsee.
ไป 3 ทุ่ม เดินกลับบ้านคนเดียว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะมาเล่าให้ฟัง ไปไหนมาไหนกับฝรั่งไม่เหมือนคนไทยเด้อ <laughs> เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้นะ 3 ทุ่ม นี่ มืดตื้อๆใกล้จะถึงบ้านยายแล้วเนี่ยบ้านยาย นี่ตรงไฟเนี่ย นี่ยายแต่ก่อนมากับข้างบ้าน เดี๋ยวนี้ข้างบ้านไม่ได้อยู่แล้ว ให้พี่หมื่นกด <laughs> ประตูรอ ถึงแล้วจ้า ถึงละ ขยะไปยังเนาะ เดี๋ยวจะได้ เอาไปเลย โอ้ยังไม่ได้ไป บอกพี่หมื่น เปิดประตูรอเด้อ เดี๋ยวจะวิ่งมา <laughs>